แม่หยกเพิ่งโดนโกงมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเทคนิคการโกงของเขาคืออะไรจุดสังเกตคืออะไร เราก็อยากจะบอกให้เป็นอุทาหรณ์เนาะให้คุณแม่ๆระวังกัน เอ้ยเพจเนี่ยแบบไม่ควรซื้อของแล้วนะ อย่าไปหลงกลอย่าไปเชื่อเขาขายของไปประมาณ แปดพัน ชิ้นอะชิ้นละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทใช่ปะเป็นเงินเท่าเนี้ยเจ็ดล้านกว่าบาทอะ Hi ทุกคนกลับมาพบกับแม่หยกอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คือรีบมากๆ คืออาจจะแบบว่าไม่ได้เป๊ะอะไรเนาะ เพราะว่าวันนี้แม่หยกเพิ่งโดนโกงมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเทคนิคการโกงของเขาคืออะไรจุดสังเกตคืออะไร แล้วรวมถึงว่าเราจะทำยังไงที่เราจะได้เงินคืนเนาะ คือเริ่มต้นก่อนเลยว่าเราอ่ะไปเจอเพจนี้มา เพจไปตามอารมณ์ ซึ่งเพจเนี้ยเขาขายรถบัสเก็บของอเนกประสงค์ที่แบบคุณแม่ๆหลายๆคนอ่ะมีเนาะ ขายในราคาที่ถูกมากๆ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าราคาเนี้ย เอ้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ยโง่ไปซื้อได้ยังไงหรืออะไร คือเอาจริงๆนะ คือเราอยู่ในวงการการแบบทำพลาสติกพวกนี้มาใช่ไหม คือเขาอะราคาเนี้ยสามารถทำได้ ซึ่งราคา pre-order จากเมืองจีนเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าทำในเมืองไทยราคาอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้น เออเราก็เลยคิดว่าเอ้ยราคาเนี้ยน่าจะทำได้ เพราะว่าถ้าเขาทำเป็นหมื่นชิ้นแสนชิ้นอะไรเงี้ย ราคาเนี้ยทำได้แน่นอน เรามั่นใจมากๆเลย เราก็เลยตัดสินใจซื้อกับเขาไปด้วยกันทั้งหมด สองคันด้วยกัน ซึ่งเอาจริงๆก่อนที่เราจะซื้อนะ เราอะแบบเช็คข้อมูลเขาเยอะมาก เพจเขาถูกเปิดเมื่อปีที่แล้วเนาะปี สองพันยี่สิบ แล้วเขาก็มีขายของมาตลอด มีเลข tracking มีอะไรแบบเยอะมากๆเลย แล้วแต่ละรูปของเขาอย่างเงี้ย คือที่เขาโพสต์ขายอะก็มีคนมาคอมเมนต์ตลอดว่าได้รับของแล้วนะคะ ของสวยมาก ของอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะแคปหน้าพวกเนี้ยมา แล้วเขาก็แบบมาลงว่า เอ้ย อันเนี้ยคือรีวิวจากลูกค้าแบบลงเยอะมากๆมากๆ แล้วรวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เราอ่ะเชื่อเขาเลย เพราะว่าเขามีการแชร์เลขพัสดุของขนส่งอันนึงเนาะ ซึ่งเราอ่ะเอาเลขพัสดุพวกนั้นอ่ะไป search มาแล้ว เราก็เลยแบบรู้ว่าอ๋อมันมาจากที่เดียวกัน เราก็เลยแบบมั่นใจว่า เอ้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบของจริงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจซื้อไป ต่อมาเลยทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเช็คก่อนซื้อของออนไลน์เนาะ ก็คือเว็บ Blacklist Seller คือเว็บเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าคนชื่อเนี่ยบัญชีนี้หรือแบบเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเคยโกงใครมาบ้าง ซึ่งเราเอาชื่อของคนเนี่ยไปเช็คแล้ว มันไม่มีเลย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ยน่าเชื่อถือได้ อะ งั้นตกลงซื้อ สรุปพอซื้อมาเสร็จเนี่ย คือเราอะซื้อมาตอนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาเนาะ แล้วประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด อย่างเงี้ย เราก็เริ่มเห็นคุณแม่ที่แบบอยู่ในกลุ่มพวกแบบซื้อขายของเงี้ย เขาก็มาลงแล้วว่าเอ้ย เว็บนี้โกงนะ เออ อย่าไปซื้อแบบระวังด้วย ซึ่งเอาจริงๆเราอ่ะคือซื้อไปแล้ว แล้วเราก็ไปทักถามเขาว่า เอ้ย ขอเงินคืนได้ไหมอะไรเงี้ย คือเราก็แบบ เออ ค่อนข้างไปขู่เขานิดนึงว่า ขอเงินคืนได้ไหม ถ้าแบบไม่ส่งจริงจะแบบแจ้งตำรวจนะ จะนู่นจะนี่อะไรเงี้ย เขาก็บอกส่งค่ะ ส่งจริงไม่ต้องห่วง พอถึงเวลาตอนเนี้ย Facebook เขาก็ยังโพสต์ขายของอยู่ แล้วเขาก็ยังแบบออนไลน์อยู่ตลอดเวลา แต่เขาไม่อ่านข้อความเราแล้วทุกคน คือแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้ามากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยคือน่าจะโดนจริงๆแล้วแหละวันนี้ ซึ่งเอาจริงๆเลยเนี่ย คือเขาอะหลังจากที่เราโอนเงินไปแล้วเขาบอกว่ากำหนดส่งของเราเนี่ยจะอยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แล้วเขาก็จะโพสต์เลข tracking เนี่ยวันที่ หนึ่ง กันยายนเนาะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สอง กันยาแล้ว แต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรที่เคลื่อนไหวจากเพจนี้เลย เราก็รู้สึกแล้วล่ะว่าเราอะน่าจะโดนโกงแน่นอน คือวันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้อยากแบบเอ้ยมาแบบแสดงความแบบเออโง่หรืออะไร คือ ถ้าใครอยากจะแบบว่าเออว่าหรือว่าอะไรแนะนำอะไรยินดีมากๆ แต่ว่าวันนี้คือมาขอความเห็นใจของทุกคนเนาะว่าแบบว่าเอ้ยคือมันแย่มากๆในแบบของแบบเพจเนี่ยคือเอาจริงๆเลยอะคุณแม่ๆหลายๆคนที่แบบเขาโดนโกงเขาก็แบบมาตั้งกลุ่มแล้วเขาก็เก่งกันมากๆทุกคนคือเขาอะสามารถไปหาชื่อหานามสกุลหาเลขบัตรประชาชนหาที่อยู่อะไรของเขามาได้หมดแล้วเนี่ยแต่เราอะคิดว่าเขาอะไม่น่าจะเป็นแบบคนเดียวที่ทำเขาน่าจะทำกันเป็นขบวนการ คนคนเนี้ยที่แบบว่าเป็นชื่อบัญชีที่เราโอนไปเนี่ยเขาน่าจะเป็นแค่แบบคนที่รับจ้างเปิดบัญชีนะเราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าแบบขบวนการต้นแบบต้นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเขาน่าจะหนีไปหมดแล้วอะเออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่โอเค ซึ่งอย่างเราเนี่ยโดนไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาท ถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เป็นเงินที่เยอะมาก แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเงินที่น้อย แต่ถ้าทุกคนลองนึกว่าถ้าแบบครอบครัวไหนที่เขาแบบอยากซื้อของดีๆให้ลูกแล้วเขาไม่ได้แบบมีเงินเยอะมากอะคือแบบอันเนี้ยคือแบบรายได้แบบของเขาแบบเอ้ยเกือบจะครึ่งเดือนเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยพูดถึงมันก็เยอะอยู่สำหรับเขาเนาะทุกคนแล้วทุกคนลองคิดดูว่าคือเราไปเห็นคอมเมนต์มาแบบเขามีแบบขายของไปประมาณ แปดพัน ชิ้นอะแล้วแบบนึกอารมณ์ดิชิ้นละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทใช่ปะถ้าขายไป แปดพัน ชิ้นอะเป็นเงินเท่าเนี้ยเจ็ดล้านกว่าบาทอะคือมันเยอะมากๆ คือแบบสามารถเอาไปตั้งตัวได้เลยอะทุกคน เออ คือมันเยอะมากๆ แล้วเราก็ไม่อยากให้แบบคนคนนี้หรือกระบวนการเนี้ยหลุดลอยไปเนาะ เพราะฉะนั้นอะถ้าใครมีวิธีหรือใครรู้จักคนคนนี้ก็ช่วยแนะนำเราหน่อย เดี๋ยวเราอะจะแบบว่าพยายามตามมากที่สุด อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอัปเดตตอนนี้เลยนะ ก็คือคุณแม่ๆเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งกลุ่มกันละเป็นแบบกลุ่มของผู้เสียหายเนาะเขาก็เริ่มช่วยๆกัน ก็แบบเออคุณแม่แต่ละคนนี่คือเก่งสุดๆเลย เราแบบยอมรับนับถือใจมากๆ เราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะบอกว่า เอ้ยเพจเนี่ยแบบไม่ควรซื้อของแล้วนะ แบบเอ้ยอย่าไปหลงกลอย่าไปเชื่อเขา คือเอาจริงๆเขาก็ยังโพสต์ขายของเรื่อยๆโพสต์แบบโพสต์ไม่หยุดเลย แล้วก็แบบเออเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าทุกคนอยากจะช่วยเราก็คือเข้าไปแล้วก็กด report ว่าเขาเป็นแบบร้านค้าปลอมเนาะ แล้วก็ถ้าแบบเหมือนแบบมีคนกดเยอะมากๆ แล้ว Facebook รีวิวอะเพจก็อาจจะถูกปิดไปได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยแม่ๆในหนึ่งวิธี แต่ว่าเอาจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะปิดเพจไปแล้วอะเขาก็สามารถไปเปิดเพจใหม่แบบเออแบบปลอมแล้วก็มาแบบหลอกคุณแม่ๆได้อีกอยู่ดีอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่โอเคมากๆ ซึ่งเนี่ยเราก็อยากจะบอกให้เป็นอุทาหรณ์เนาะให้คุณแม่ๆระวังกัน คือก่อนจะซื้อของออนไลน์ทุกครั้งเนี่ยเราควรเช็คจากเว็บ Blacklist Seller ก่อน เออคือว่ามีชื่อไหมชื่อบัญชี ชื่อนามสกุลเขาเนี่ยเคยมีแบบประวัติการโกงไหมเราควรเช็คก่อนเนาะเออทุกครั้งเลยแบบอย่าประมาทเด็ดขาดเนี่ยขนาดเราไม่ประมาทเราเช็คแล้วเช็คอีกเนี่ยเรายังโดนเลยเออทุกคนคือเรื่องเนี้ยคือเป็นเรื่องที่sensitive มาก แล้วก็ถ้าใครถามว่าตอนเนี้ยเราจะทำยังไงต่อ คือตอนเนี้ยเรากำลังจะเดินทางไปแจ้งความ สิ่งที่เราต้องแจ้งความเนี่ยเราต้องไม่ใช่แจ้งบันทึกประจำวันนะทุกคนต้องแจ้งความให้มีจดหมายที่เป็นมีตาครุฑขึ้นมา แล้วในจดหมายแจ้งความฉบับเนี้ยคือเราต้องระบุเลยว่าเราจะเอาเรื่องและต้องการเงินคืน อันนี้คือแบบที่เราอ่านมาจากทุกๆคนเนาะก็แบบคือเขาแนะนำให้ทำแบบนี้ หลังจากที่เราแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่สองเนี่ยก็คือไปที่ธนาคารของเขาเนาะในเคสเนี้ยของเราธนาคารปลายทางที่เราโอนเงินไปคือธนาคารกรุงไทย เราก็ต้องแบบเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ทำเรื่องกับทางธนาคารเนาะแล้วตอนทำเรื่องนะทุกคนก็ระบุด้วยว่าเราต้องการเงินคืนให้เขาอายัดบัญชี แล้วเราก็จะเอาเรื่องของคนคนนี้ให้ถึงที่สุด ซึ่งธนาคารเนี่ยเขาก็จะสามารถอายัดบัญชีให้ได้ แต่ว่าคืออ่ะจากประสบการณ์ที่เคยอ่านมาแล้วก็จากแบบคนรอบตัวที่เคยโดนมาเนาะเขาก็บอกว่าการได้เงินคืนเนี่ยยากมากต้องทำใจประมาณนึงเลยทำไมเราถึงบอกว่าต้องทำใจรู้ไหมทุกคน เพราะว่าสมัยเนี้ยคือบัญชีอ่ะมันไม่ต้องไปเปิดหน้าธนาคารแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเขาสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เปิดอีกกี่บัญชีก็ได้อย่างเงี้ยเออมันก็ค่อนข้างแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเขาแล้ว ถ้าเป็นอย่างแต่ก่อนที่เป็นบัญชีสมุดเล่มอย่างเงี้ยเขาอายัดสมุดเล่มอ่ะคนคนนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้กับธนาคารเนาะจนกว่าจะมาเคลียร์กับผู้เสียหายทั้งหมด แต่สมัยเนี้ยคือแบบไม่ต้องแล้วอ่ะคือแบบเปิดบัญชีออนไลน์ใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งแบบอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบหละหลวมนิดนึง คือเราก็แบบอยากให้ทางธนาคารเนี่ยก็คือแบบรัดกุมมากกว่านี้อีกหน่อย เพราะว่าช่วงเนี้ยก็คือโดนโกงกันเยอะมากแล้วนึกอารมณ์ดิ ช่วงนี้อ่ะเป็นช่วงโควิดด้วยอ่ะแบบทุกคนคือเอาจริง ๆ ก็แทบจะไม่มีกินกันอยู่แล้ว แล้วยังโดนโกงตอนนี้อีกอย่างเงี้ยก็แบบเออเห็นใจแม่ทุกคนมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนมากๆเลยตอนนี้เนาะคลิปเนี้ยเราทำขึ้นมาเราไม่ได้อยากทำให้มันเป็นดราม่าหรืออะไรเนาะเราอะอยากแบบแชร์ทุกคนให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็น case study จากเคสของเราเนาะเราไม่อยากให้คุณแม่คนไหนหรือว่าใครๆเนี่ยโดนโกงจากการซื้อของออนไลน์อีก เออเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆเลย ก็เดี๋ยวถ้าเราได้เงินคืนหรือเราได้อะไรอัปเดตมาเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟังอีกทีนึงเนาะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนที่โดนโกงนะ รวมถึงตัวเราเองด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย